อุ้ยได้คุณใสของไมโตะมา
เตียวหุยมาแล้ว
มองตาแล้วมองตาว่าอุ้ยพี่อย่าเข้ามาเลยได้โปรดผมอย่าทำร้ายใคร แฮมแต่ก็จะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแจ้งเตือนด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกมใหม่ครับอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็ไปอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft เจ้าเดิมเจ้าเก่าเจ้าประจำและในวันนี้เรามากันใน Lucky Block กับคุณไฟนั่นเองเย่อ้าวหายไปแล้วอ๋ออยู่นู่นโอ้โห คือทำอะไรก็บนนะ
มาแล้ว
ก็โอเคกับเราแต่ในวันนี้จะพิเศษกันหน่อยนะครับแต่เพราะในวันนี้เนี่ยเรามากันใน Lucky Block Jujutsu Kaisen นั่นเองคือแบบ
เรื่องอะไรอ่ะ
อ้าวโอเคจบคลิปเลยอ่ะไม่ใช่นะครับผมนะก็ในที่ผ่านมาเนี่ยเราจะทำแต่ยายบะนะครับผมนะซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมก็ได้รับอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือพี่ม่อนนั่นเองนะนี่ส่ง lucky block มาให้เราเล่นนะก็ ถือว่าจะได้เปลี่ยนบ้างนะนอกจาก Demon Slayer เนี่ยก็จะได้มีจูจูสึบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีแต่คนบ่นว่าแม่งมีแต่ Demon Slayer นะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวได้แน่นอนนะครับเราจั่วหัวมาขนาดนี้เนี่ยคู่สู้ของเราเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนอกจากน้องยูตะนั่นเอง ก็บอกเลยนะครับนั้นแบบนางเขาก็ใกล้ที่จะเข้าโรงแล้วนะครับผมถ้าใครจะก็ไปดูได้นะบอกเลยว่าดีมากนะผมแอบดูมาแล้วแหละนะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าทำกติกาก็เหมือนเดิมนะครับผมจะทำการเปิด lucky block ทั้งหมด80 กล่องเพื่อมาปะทะกับน้องยูตะนั่นเองนะใครจะดวงดีดวงแย่อะไรก็อยู่ที่ lucky block กันนะอ่ะโอเคคุณพร้อมยังฮะ
พร้อม
โอเคพร้อมอ่ะต้องพร้อมเลยนะไม่พร้อมไม่มาอัดหรอกนะอ่ะโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วแล้วก็3 2 1เริ่มเลยโอเคนะมาฮะมาเปิด lucky block ดีกว่านะเอาจริงป่ะคือผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าใน lucky block เนี่ยมีอะไรบ้างนะอุ้ยอะไร
อุ้ย นิจิรินซอส
เดี๋ยว ไม่ใช่นั่นดาบน้องมิวะใช่ไหมโอเคอุ้ยมาว่ะอันนี้ผมก็ยังไม่เคยเปิดเหมือนกันนะมาเราเปิดกล่องแรกดีกว่านี่1 2 3ปึ๊บ
อุ้ย
อ่ะโห เฮ้ยคุณก็คุยนั่นแหละทำไมผมเกลือล่ะ อ่ะ
เตียวหุยมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวไม่ใช่อันนั้นน่าจะเป็น ทวนของพี่มากีนั่นเองนะ
Okay.
เป็น
อ๋อไม่ใช่เตียวหุยเหรอ
ทวน ไม่นะมันเป็นทวนหรือง้าวไม่รู้อาจจะเป็นง้าวก็ได้นะโอเคต่อดีกว่าเดี๋ยวนะปึ๊บทำไมคุณเปิดได้นะผมเกลือผมยังไม่ได้เลยโอเคอุ้ย
เฮ้ยได้ค้างคาว โอ้ตัว
ได้นี่ก็นะได้โอ้โหได้คุณใสของไมโตะมาเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้คำสาปเมื่อกี้เปิดได้คำสาปมาเป็นตัว
เปิดได้ก็สามไม่ได้สามอุ้ยอันนี้อะไรอุ้ย
โอ้ยโอ้ยคำสาปโอ้ยคำสาป
อันนี้ เดี๋ยว
คำสาป
คำสาปเลยไหมล่ะ โอเคนี่ได้แว่นพี่มากี่มาด้วยนี่โอ้โหก็เป็นหนุ่มแว่นนะนี่โคตรเฟี้ยวโอเคไปต่อดีกว่าไปต่อจังหวะนี้เปิดมาปุ๊บไม่มีนะอยากได้แบบของโกโจอย่างเงี้ยตุ้มเดียวจบเลยนะโอเคซึ่งบอกเลยนะว่าน้องยูตะพลังโหดมากเลยนะเพราะฉะนั้นต้องหาของดีๆเข้าไว้กันนะอุ้ย you will come true ว้าวแล้วไงอะไรวะ
ก็แค่นั้นแหละ ก็แค่นั้นแหละ
โอเคก็แค่นั้นแหละนะโอเคเปิดมาวันนี้ได้ของ diamond นะเอามาทำไมไม่ได้สนใจ โอเคได้รองเท้าได้หมวกด้วยโอเคมันช่วยไหมเนี่ย
ว้าว ว้าว
อะไรอีกอะไรอีกอะ
ขวานได้ขวานมา
ได้ขวานเอ้ยทำไมคุณได้ทุกอย่างเลยวะ ผมไม่ได้ทุกอย่างเลยนอกจากอีกคุณใส่เนี่ยโอเคอุ้ยได้แล้วนะอันนี้ มันน่าจะเป็นอาวุธต้องคำสาปนะครับนี่โอ้โหเป็นระดับพิเศษด้วยนะโอ้โห12 damage นะก็ใช้ได้อยู่นะไว้ตบคำสาปนะนี่คำสาปนั่นไหนมาก็แทงเอ้ยอะไร
เอ้ยตัง คำสาป
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เลยอุ้ยอันนี้มันนี่มาอะไรวะเอา
เอาตาย
โอ้โหจบเลยมันขี่ได้นะเมื่อกี้ไม่ทันละแหมจะไปขี่เก็บลูกควิดดิตซะหน่อยนะไม่ใช่ผิดเรื่องแล้ว
เฮ้ย ตัง
อะไรอีก
ดูในมือดิ
ไหน
อยู่ไหนวะ
นี่อุ้ยเดี๋ยวหูจะเย็นโอ้เคยใจเดือดนั่นเองนะเฮ้ยเดี๋ยวพอคุณอย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งเวียนความสุดท้ายผมขอเปิดก่อนยังไม่ได้เปิดบ้างเลยนะโอเคครับนะล็อตแรกเราจะหมดแล้วนะตอนนี้เหลือ2กล่องนะเฮ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยแล้วคุณจะ
เอาที่กลางอาณาเขต
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวดูแล้วกล่องก็คืออยู่ในอาณาเขตเลยนะ เฮ้ยแล้วอาหารผมไม่ได้อาหารเลยอ่ะโอ้ยคุณจะโกงไปแล้วนะมาโถเอ้ยโอเค
เอาหายไปเลย
มา อย่าเพิ่งกลางโอเคมั่วนะโอเคเปิดก่อนตอนนี้เรียบร้อยนะฮะสุดท้ายอุ้ย
โอ้ย คำสาป
คำสาปอันนี้คำสาปใช่ไหมโอเคมาแล้วกล่องสุดท้ายนะของเซตแรกปึ๊บเฮ้ย โอ้โหวัดจากคำสาปเอาเว้ยวัดจากคำสาปมาว่ะ
ได้เรียกว่าตังมันคืออะไรวะ
อันนี้อ๋อนี่ของไอ้นี่ไงของน้องอะไรนะไอ้
คือปลาสัตว์ป่า
เมกุมิ นี่คุณนี่คุณหันนะคุณหันมาคุณอย่าเพิ่งกดมั่วไอ้ตัวนี้โหดตดไปนู่นเลย <laughs> จงกระเด็นโอเคมาต่อกันนะตอนนี้เหลือ63กล่องเปิดปึ๊บ โอ้ธนูเอามาทำไมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยวิดแม่หมดนี้กระเด็นไปซะโอ้ยโหดว่ะน้องไอเนี่ยของอินุมากิโหดมากนะโอเคไปต่ออุ้ยคุณมีอาหารไหมคุณเอามาแบ่งผมเลยดิ โอ้ยนี่อันนี้อะไรอ่ะอันนี้กระต่ายเอาเนื้อกระต่ายมาได้ไหม
เว้ย ได้ขวานอีกแล้ว
ขายแล้วได้เยอะจริงเลยนะคุณเนี่ย โอเคโอ้ย ระเบิดอีกแล้วนะต้องคำสาปนะไปต่ออันนี้อะไรเนี่ย ไบนี่เฮ้ยคุณนี่เป็นเด็กวันบึ้นดีกว่า อุ้ยคุณได้ข่าวบริษัทพิเศษอ่ะ เฮ้ย อ่ะโอเคมากันต่อนะเมื่อกี้คือแบบว่านี่ไงเป็นวิธีการรีเลือดนะรีเลือด
อุ้ยเจอคำสาปเจอคำสาปอีกแล้ว
เอ้ยเจอสาปอีกแล้วใจเย็นใจเย็นโอเคไปต่อนะต่อไปเปิดตอนนี้53กล่องปุ๊บไม่มีโกโจไม่มีวี่แววมันเดี๋ยววะหรือว่าอุ้ย เมียกิบล็อกนะอุ้ย
ตัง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 
เดี๋ยวผมโดนอะไรหรือเปล่าทำไมมันมืดมากมันมืดมากผมมองอะไรไม่เห็น
เออมันมืดอ่ะเออมืดอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห19สโลเนต
มีอะไรให้
แป๊บมองไม่เห็นตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแป๊บนึงมองอะไรไม่เห็นเลยโอเค5 4 3 2 1ปึ้ง อ่ะโอเคกลับแล้ว
อ่ะ มีอะไรให้อ่ะ
โอเคขอบใจมากเดี๋ยวทำไมท้องฟ้ากลายเป็นสีนี้วะ มืดแล้ว ฮะมืดเร็วมากนะฮะอันนี้นี่ปรับเป็นกลางวันก่อนโอเค
วาย เจอคำศัพท์
ใจเย็นเย็นใจเย็นโอเคเมื่อกี้คุณป้าใจดีนะให้ตาโดริมาดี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 เอามาหน่อยก็ดีนะโอเคสุดยอดต่อมานี่มี lucky
ได้มาสองอันละ ได้อินุมากิด้วยวะ
Luxury Ho นะนี่ Luxury Ho เอามาทำไมไม่รู้นะโอเคไปต่ออันนี้ยูนิฟอร์มนี่ยูนิฟอร์มมาแล้วโอเคได้ยูนิฟอร์มมาแล้วนะไปต่อกันนะไปต่อยาวนะนี่อุ้ยได้ของน้องมีกุมิมาเหมือนกันนะโอเคดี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 คำสาปอันนี้ดีนะไปคุณใส่ดีดีมากไปต่อกันนะตอนนี้ อันนี้เป็นคำพูดไม่มีอะไรนะเดี๋ยวจะอู้ อันนี้คำสาปของจริง <laughs> น่ากลัวมากอย่าไปตอนนี้อย่าไปอย่าไป
อันนี้มาของ ตัวไหนอะตัง
ไหนเอ่ย อันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนอันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันเลย <laughs> ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาทีนะคือผมก็แบบไม่ได้เซียนขนาดนั้นไงนะโอเคไปต่อโอ้ยระเบิดอีกแล้วแม่งระเบิดอยู่นั่นแหละเป็นระเบิดเป็นอย่างเดียวไงวะอุ้ยน้องเพน่าเอ้า เจ้าคุณแม่งเอ้ยบางอาจทำน้องเพน่านี่ดีดีไปไหนไปไหนดีโดนดีไปซะ อย่าขยับห้ามขยับอย่าขยับจับไม่ได้ไปสิจับไม่ได้ไปสิแล้วก็แหลกหลายไปซะ
นี่ไงเราตีเข้ามาตี
เดี๋ยวพอ
ตายเลยไป
เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดหมดไหมเนี่ยอีก37กล่องนะเดี๋ยวไปต่อ37กล่องโกโจโกโจมีหวังอยู่ไหมโกโจโกโจออกมาเหอะโอเคได้อินุมากิมอีกแล้วนะอินุมากิมอีกแล้ว
ได้โจโกแทน
<laughs> เว้ยโจโกก็โหดนะทำไปเล่นไปนะฮะโอเคไปต่อปุ๊บนี่มีนกแก้วนะนกแก้วทำไมไม่สนใจ
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอะ
หุ้ยอันนั้นเมื่อกี้คุณได้อะไรน่ะ โอ้คุณได้ของเกโตะนะเมื่อกี้โอ้โหไม่บอกเลยนะว่าพี่แกนี่โหดเอาเรื่องอยู่นะทำไปเล่นไปไปต่อนะครับตอนนี้เหลืออยู่26โอ้ยเดี๋ยวไอ้คุณเอาไม่เงยมังกรถ่ายลุงออกไปไกลนะเฮ้ยอุ้ยมีโอ้โหมาทั้งหมู่บ้านเดี๋ยว ได้อย่างนี้ใช่ไหมเจอนี่หน่อยจงแล้วแหลกสลายแหลกสลายลากแหลกสลายไปซะเดี๋ยวคุณไม่ต้องละ
มามานี่เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
ใจเย็นใจเย็น เปิดมาแล้วเหรอโอ้เร็วเกินเดี๋ยวตอนนี้ผมเหลือ23กล่องนะอู้
นี่อะไร
อ๋อขวาน
นี่
ไม่เมยขวานไม่เมยโอเคอุ้ยแต่ว่าพี่เจแกก็เทพเหมือนกันนะอันนี้อะไรเนี่ย suspicious steel กินแล้วเกิดอะไรขึ้น โอ้เลือดรีเร็วมากดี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 โอเคไปต่อครับแต่ตอนนี้เหลืออยู่20กล่อง20กล่องสุดท้ายปึ๊บ เกลืออุ้ยดาบของ
ทันจิโร่
ดาบ ไม่ใช่อ๋ออันนี้เป็นดาบชนิดพิเศษนะทำอะไรไม่ได้นะแต่เท่ว่ะนะน่าเป็นดาบนิจรินมากโอเคเปิดต่ออุ้ย อันนี้ไปจ้ะขยับระเบิดไประเบิดไประเบิดไประเบิดพวกแก เดี๋ยวคำสาปดีไหมมันรีไม่ทันแล้วเนี่ยมานารีไม่ทันนะเดี๋ยวเปิดต่อปุ๊บโอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเยอะจังเลยคุณช่วยผมหน่อยโอเคผมเปิดต่อนะตอนนี้เหลืออยู่14 13 12 11โอเคนุ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้อันนี้เป็นอิลแมนนะเป็นวิญญาณมนุษย์ไม่มีอะไรมีน้องหมาด้วยหมาด้วยโอเคไปต่อตอนนี้เหลืออยู่9โอเคหุ้ยนี่ไง <laughs> ได้จริงด้วยป่ะคุณ
ใช่
ไม่ได้โกโจนะได้โจโกแทน
ได้โจ
โอเคเหลือ9ครับ9 7 7แล้วนะโอเค6ปุ๊บอันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไม่มีอะไรโอเค5 3อีก3กล่อง1 3อะ2เฮ้ยที่ซ้อนแล้วก็สุดท้ายโจโกหรือเอาของยูตะมาได้ดาบยูตะก็ดีเท่มาก1 2 3
ดาวผู้ตาย
เอาไปเก็บไปที่ลึกแล้วกันนะก็อ่ะโอเคเราเรียบร้อยนะเปิดหมดแล้วนะดูซิเราได้อะไรมาบ้างนะคือแต่ละอันนั้นก็แบบนะโคตรไร้ประโยชน์แต่ว่าเอาเถอะนะถือว่าได้ของมาแล้วกันนะมาโอเคเป็นไงบ้างคุณโอเคไหมของ
เดี๋ยวไปใส่ให้ในกล่อง
นี่ทำไมคุณเปิดไม่หมดเนี่ยโอเคเปิดมาโอเคไปกลับไปใส่ก่อนนะกลับไปใส่โอเคมาฮะเก็บก่อนนี้กันปึ๊บเก็บโอเคเดี๋ยวดูดีกว่านะว่าคุณฟ้าได้อะไรไปบ้างนะดูสิโอ้โห เยอะเหมือนกันนะคุณน่ะ ทำเล่นไปนะ น่าเสียดายไว้แบบมันไม่ได้ของโกโจอะไม่เป็นไรนะถือว่าไม่ได้โกโจก็ยังดีก็พอได้มาอยู่นะพอได้อยู่คนนี้ก็โหดอยู่นะของอินุมากิก็ไม่ได้เอาแบบมันก็ไม่ได้กระจอกก็ง่อยจ้าอ่ะโอเคผมว่าโอเคผมน่าจะโอเคแล้วมันน่าจะมีของใช้ได้แค่นี้แหละอย่างอื่นใช้มันอะไรไม่ค่อยได้นะ มา
ใช้แค่นี้แหละ
คุณพร้อมยัง
พร้อมละ
เฮ้ยพร้อมแล้วเหรอเดี๋ยวโดบก่อนเลยพร้อมโดบก่อนเลยมาครับนะและเมื่อเราเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับนะสุดท้ายนะครับตอนสุดท้ายจะเป็นใครไม่ได้นอกจากการปะทะกับน้องยูตะนั่นเองนี่มองตานะมองตาว่าอุ้ยพี่อย่าเข้ามาเลยได้โปรดผมอยากทำร้ายใครไม่เป็นไรอันนี้เราพวกเรายินดีให้ทำร้ายนะ <laughs> คือตอนนี้อาวุธคือเราพร้อมมากนะโอเคพร้อมยังพร้อมยัง ขออย่างเดียวทำอะไรก็ได้อย่ากลางอาณาเขตสุคุนะเพราะมันโดนหมดโอเค ดูก่อนโอเคนะดูดีๆนะดูชื่อดีๆนะอ่ะไปพร้อมแล้วแล้วก็3 2 1แปะ โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ยน้องไอ้นี่มาแล้วนะโอ้ลอริกามาแล้วนะโอ้ยโดนกาสาบโดนริกาสาบเดี๋ยวริกาโอ้ริกาใจเย็นริกาใจเย็นริกาโหดมากแต่วันนี้มาระเบิดระเบิดไปซะระเบิดจงระเบิดระเบิดไปซะเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยมันโหดมากโหดจริงโหดจริงไม่ตีนะเดี๋ยวโอ้เอาผมคุณเอาผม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 โอ้
เอาอยู่ ต่อ skill อยู่ต่อ
เอาผมเอาผมโอเคต่อมาผมเปลี่ยนเนี่ยโจโกโจโกโจโกมันโหดว่ะโอเคเดี๋ยวเอานี่
skill อยู่ จะตายแล้ว
เดี๋ยวเอาเป็นนี่เมเทโอเมเทโอโดนอุกกาบาตไปซะนี่แน่โอ้โหเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวไม่รีไม่รีไม่รีโอเคมันจะตายอะไรนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเสกมาเร็ว
เสกดาบแล้วเสกดาบแล้ว
เอ้ยโอเค เรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับนะ <laughs> อาจิมไม่ได้ทำอะไรเลย คือแบบเนี่ยจริงมันมีอุกกาบาตนะแต่ว่า คือผมลืมไปนะว่าอันนี้มันต้องมีมานาด้วยไงมันมีมานาด้วยนะนี่เมื่อกี้คุณใช้ได้ตีอ่ะมันก็ตีเร็วมากเลย
ยูตาโดรี่ไง
ใช้หมัดเลยอ่ะ
ก็แค่เป็นสุคุนะ
Okay.
สุดยอดนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับนะก็จบไปนะครับแล้วต่อมาที่ศึกของเราบ้างดีกว่า ที่ศึกของเราบ้างนะฮะมาพร้อมยังพร้อมยัง
ขอฮิวเลือดก่อน
หิวเลือดเลยหิวเลือดเลยหิวเลือดโดบกันเหมือนกันนะโดบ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 โอเคแต่ว่าเราเมื่อกี้ผมจะไม่ใช้ดาบของโอคาสึแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกงไปนะเราใช้แบบของที่เรามีนะโอเคมาอ่ะโอเคพร้อมยัง
มา พร้อมละ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1นี่ เป็นถึกุนะบ้างนะโอเคเปิดด้วยถึกุนะแล้วก็เดี๋ยวโอ้ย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 คุณอยู่ไหนอยู่ไหนไหนมานี่มานี่โอ้ยไกลมากไกลมากนี่โดนไปหยุดขยับไม่ได้ขยับไม่ได้โดนไปดิขยับไม่ได้ก็โดนโดนโดนไปโดนไปโอ้เดี๋ยว
จบละ <laughs> จบละ
ทำไมเดี๋ยวคุณกาอาณาเขตอะบอกว่าอย่ากาอาณาเขตไง เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยฮะ
อ่าไป
โอเคโอเคมานี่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 
อ่า
อันนี้มานี่โอเคมาเอามานะอันนี้ไม่มีอาณาเขตนะอ่ะพร้อมนะ
อ่าไม่มี
3 2 1เริ่มโอเคตอนนี้มาแล้วนะครับโอเคมาผมเปลี่ยนเป็นสุกนะก่อนเลยรอบหนึ่งนี่เปลี่ยนสุกนะก่อนเฮ้ย มาดิมาดิจะหมัดจะมวยจะอะไรก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยโดนโดน
เฮ้ย
มันติดตามบอกว่ามันไม่ได้ติดตามนะแต่แบบโอ้โหมันทนแรงมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ตามแต่โดนเจ็บแต่โดนทีเจ็บมาก
ก็แปลว่าผมแม่นไงมาแล้วมีอะไรแม่นกว่านี้อีกนะครับก็เรียบร้อยแล้วถือว่าผมชนะแล้วกันนะอู้เดี๋ยวอ๋อผมรู้แล้วมันน่าจะเป็นตัวลูกศรแน่เลยแต่แบบมันโหดเหมือนกันนะตอนนั้นแล้วก็นี่
ย้อนดูเหรอ
นี่เราดูนี่คุณมองฟ้ามองฟ้านี่ มีอะไรให้
ไม่เห็นตายดิ
ไม่ตายเหรอ
ตาย
คุณวิ่งหนีอะดิโด
ไม่ตายลงมาดูใกล้ๆดิแต่ไม่ตาย
อ่ะ โอเคไม่ตายก็ไม่ตายนะครับแล้วก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเปิด lucky block ปะทะกับน้องยูตะในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่รู้จักน้องยูตะเนี่ยเดี๋ยวก็ลองไปดูน้องได้ใน movie นะครับนั้นเป็นพระเอกของภาค movie นะอีกไม่นานก็คงจะเข้าแล้วมั้งบอกเลยว่าเป็น movie ที่สนุกมากนะครับและถ้าใครอยากให้ผมทำ lucky block อะไรอีกเนี่ยหรือว่าจะให้ไปปะทะกับตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะเมื่อเสียบคุณฟ้าขอตัวลาไปก่อนแต่เกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับผู้ชมพันด้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย
บายบาย
บายละ